บัดนี้วันที่16กระกฎาคม2 5 6 8เป็นการสวดครั้งที่77ของข้าพเจ้าในอนุโมทนาพิธะขอทวารเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริยละมน์ต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์รียบบูชาแดกครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระล,ลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัยขละพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องได้เถิดบทที่หนึ่งบทกาพระรัตนตรตรอารหังสัมมาสัมพุทโธสุจิ อาระหังสัมมาสัมพุทโธพระขวาพุทธังพระขวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตพระขวตาธรรมโมธรรมังนัมสามิสุปติปโตปะจะโตสาวะสังโฆสังฆังนัมามิบทที่สองบทบูชาพระภรีพินาชอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิลังปนลินิพุทโธคุณนหีทาระมานุทานิปารมีหิจติสติยาวชีวังอาหังพุทธังธรรมังสังฆัง สะละนางคาโตคูชเชมิราตา,า,ตา, ăng, านัตตยังทำมังจรามิโสตินะบานบทที่สามบทสดชุนนุมเทวดาสัมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวดาสัตตม,มังมุนีราชสารส,าส,าสาุนันตุสักขโมกกระทังสักเฮกา,ามิจรรา,าร,รุเปคีริสิกาลาตเตจินตัลลเขมิมาเนธีเปรละเถจะขาเมตารุว,าาาาวะานะขาเนเหมวัตถุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชล่าฐาลามิสเมยยะขะคันทัพนาคาติดทันตาสันติเกยังม,มุนีวาระวัจนังสาธุงโวเมสุนันตุ thammasavana ayam peranta, thamma ayam peranta, thamma ayam peranta. บทที่สี่บทสวดปุพพ้าพาฆะน้มังการนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณะขมณะปัทถ์พุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยมปีพูททางสรังกชามิตาติยมปีทำบังสรังกชามิตาติยมปีสังฆังสรนังกชามิบทที่หบทสวดสัจจคิริยคถานาติเมสรนังอัญญงพุทโธเมสรังวัดังเอเตนะสัจจวัชเชนะสตีเมหนตุสัพพทานาติเมสรังอัญญงธรรมโมเมสรังวัลังเอเตนะสัจจวัชเชนะสติเมหนตุสัพพทานาติเมสรนังอัญญงสังคมเมสรังวัรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสตีเมหนตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวัสิลรัตนะปานามาคาถาพูดทางนเมรัตนะภูตะสลีรัจิตตังธรรมังนาเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารังสังขังนาเมรัตนะภูตะสุสีระิทิฏฐิเอตังนเมติรัตนังรัตตะนตยะวะหังสัมมาสัมมาสลิตวัตถุวิเศษสูตังอญโยยายายุตตะคุณะโยคะวัสปะวัตตังอสุมีตายมีปิตาเทวะยะถาติทันเตกเอกลงวินาตะทิตะเลสามารถ สัมพเวนโลเกกะทาจิจะจิเลนจะปาตุโคตังคัมภีระยาณนะวิสยังอธิทุตตะสัตถังวินโยหิปันธิตาชะเนหิวิชัญญะลูปังโลกัมภิเกหิจิกะทันจะก,กะทันจุปะรพนียังเกสันจิสัตถุวิธิตังคูากายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตตัมปิสะมูปัสตังมานาสิสุทธ,ทธาปะถาทะฐา,านัง ปุญญถติกานะมะสะมุตตะมะปุณณะภูมังทุกขาปะมุตจะนะมุขสะสารังคตานางังปูชาละเหสุปะละมังอภิปูชาเนยยังนิพพานาะสัจจิกิริยายุป,ปะนิสสะยัตถังสัมมากิเลสะมะาละโสทนาะสิทิยาจะสาธุหิอัถฐกุสะเล ปุษเสวานียังปาเนหิจาปิสะละนังฆะมณียะเมวะตัสมาหิตังติราชนังสระ,ะนังขตัมหะลัตตินท่วังขานาเนสุนามัส,สมานาปูเชมาจาปิสัสะตังสุปะสันนจิตตาตถานุปะ ปาลิจะลิยาสัทธาตาจะปุญเยนาตัถสุก,กเตนาสุขีพะเวมุเตเชนาตัสาาสะจัตถาปิสุวัตถิหัวโโยเจทะธรรมะวินะยัมหิปะมาณาพูโตโลกุตาราพิสามยโยนิยะโตสุโพชังตัดสโสปะนิสสะจัตตโสปะ นิสะัยะจะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตยเยปร,ริจิตโตสุปสาทกาโรบทที่8นะมมจาระสิทธิาหาาในพระนิพนานสมเด็จพระมหาสม,มนาจ้ากรมพยาวชิยะและยานบรรถโยจักคุมามาหามาลาปกัตโทสามังวาพุโทโสุขโตว,วิมุตตมารัสสปสาวินิ โมจะยันโตปาเปสีเขมังชานะตังวิเนออยังพุธทธังวรันตังสีลสานามามิโลกัสสนาทันจะวินายะกันจะตันเตจะสาเตชะยะสิทิหตุสัพพันตระยาจะวินาสเวนตุทมโมทะชโชโยวิยะตัสสะตัตถุทัดเสสิโลกสัสวิสุทธิมะขคัง นินยานิโกธรรมะทารัสัทารีสาตาวะโหสันติกะโรสุจินโนธรรมังวารันตังศีลสานามิโมหะปะทาลังอุปสันตะทหังตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสัพพันตระรยาจวินาสเมียนตุสัตธรรมเสนาสุขานุโคโยโลกันสะปาปูปะกิเลสัเชตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกจักสาวาคาตะธรรมังวิธิตังกะโรติ สังคังว so, the so, the so, like ่ารันตังศีลสานะมามิพุทธานุพุทธังสัมศีลาทิถิงตันเตชะสาเตชะยัสสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมณตุบทที่เก้าบทส่วนนโมกาละอัตถกคาถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสสมมะเหสีโนนโมอุตตมะธรรมมาสาวะวะคาตัดเสวะเตนิธาหนโมมหาสังฆสาปีวิสุทธิศีลาทิฐิโนนโมโอมาตายารัตละทัสสะ ละตันัตตยัสะสารุกังนะโมโอมกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสะปินะโมกาลัปปะภาเวนะวิคัชฉันตุอุปทาวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิหงตุสัพพทานะโมกาลัสเตเชนะวิธิมะหิหงมิเตชวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวันเมสุตังเอกังสามายังพระควาสเกสูวิหาร วิหารติกับปีละวัตถุสมิงมหาวันีมหาตาพิคุสังเกนะสัตติงปัญจมัตเตหิพิคุสัตติหิสัพเพเหตุว่าอรหันเตหิทัศเหตจะโลกาธาตุหิเทวตาเยโพยนะสันนิปติตะหันติพระขวันตังทัสนายาพิคุสังกัญจะอัตถโคจะตุนางสุธาบาสกายิการังเทวานังเอตานหุสีอยังโขพระขวาสังเกสุวิหารติกับปีละวัตถุสมิงมหาวันีมหาตาพิคุสังเกนะสัตติงปัญจมัตเตหิพิคุสัตติหิสัพเพเหตุว่าอรหันเตหิ ท่าสหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยปูเยนะสันนิเปตาหุนติปัคขวันตังนัสนาญาพิกุสังกันจัยันูนาเมยัมปิเยนะปัจขวาเตนุกัสังกเมยามะอุปัสังกมิตรวาปัจขโตสันติเกปจเจกะถาภาเสยมาติอาตาโคตาเทวตาเสยยถาปินามะภาระวาปุริโสสัมัญชิตังวะหังภาษาเลยภาษาสาลิตังวะผังสัมิเชยะเอวะเมวะสุทธวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาปัวโตหุระโตปาตุนหังสุ อาตาโขตาเทวตาภะควันตังอภิมาเทตวาเอกมันตังอะทางสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะควัตูสันติเก็เจตอิมังคถังอาพาสิมหาสัมมโยปะว่านั่นจะมีเทวกายาสามาคตะอาคตธรรมนอิมังธรรมะสามยังทักกิตายะวะอปราชิตตังกันติอาตาโขอปราเทวตาภะควันตังอภิ อาทโคอัปปราเทวตาพระกตสันติเกอิมังค่าทางอภาสิตตัตพิคโบสามาถังสุติตังอัตโนโอชุกามังังสุสารถิวะเนตานิฆาเหตตาวอินทรียานิรักขันติปันธิตาติอาทโคอัปปราเทวตาพระกตสันติเกอิมังค่าทางอภาสิีเฉตราวะขีหลังเฉตราวะปะลิขังอินทักขีรักขันติจามะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจะโคมัตาสุสุทันตาสุสูนาคติอาทโคอัปปราเทวตาพระกตูสันติเกอิมังคาทางอภาสิ เยเกเจพุทธังสารนังขตาเสนาเตฆามิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปาริโพเลสันติติอาตะโคพคะกาลพิโคอามันเตสีเยพูยานาพิคเวทัสสุโลกถาดูสุเทวตาสันนิปติตาอโหโหนติตาถาคตังทัศนายะพิคูสังคันตพิคูสังคันจะเยปิเตพิคเวทหิสุงอติตามัทธนัง อรหันโตสสมาสัมพุทธาเตสัมปิพระขวันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตาอาเหสงเสยยถาบีไมหังเอตาละหิเยปิเตปิกเรปภิสันติอนาคตะบรทานังอรหันโตสสมาสัมพุทธาเตสัมปิพระขวันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภิสันติเสยยถาบีไมหังเอตรละหิอาจิกิสามีพิกบรเทวกายนังนามานิกิตติยสามีพิกบรเทวกายนังนามานิเทศิสามีพิกเวเทวกายนังนามานิตังสุลถาสาธุกังมนาสิกโรธาพาิสามีต เอวันพันเตติโคเตพิขุภะคาวาโตปัจจังสมบูรณาวบอเอตัลโบจัก สีโลกกมานุก <pl ains> ัตสามิยะถาภูม <trans> ิาตาทาสิตาเยสิตากิริขัปะลังปะหิตาตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสันลีน้มโลมาหังสาพิสัมพุโนโอตาตมะนาสาสุธาวิปัสสนามรราวิลาพินโยปัญจสเตยัตวาวะเนห์กะเปนรวะทะเวตะโตัวอมันตะยิ่สตาสาวะเกศาสเนลาเตเทวะกายาภิกันตาเตเวิชนนธาภิกคโมเตจะอาธาปัมมะกะลุงสุตตวะพุทธสัสสะนังเตสัมปาตุระหูญานังอมานุสานาธาศาสนาเปเกสะตตมะทะคุสะหัสังอาธะสัตตะลิงสะตังเอเกสะหัสสานาอมานุสานามัทสุ อาตเปกนันตะม,มทัทัคขงที่ชาสัพพาปุตตะหุงตันจัตสภังอภิญยาญาหมะวากิตวานาจักรุมะตะโตอมันตะยิ่สถาสาวเกศาสันนลเตเท,ทตวกายาอภิกันตาเตวิชานาธาภิกาโวเยวมกิตยิสานิกีราหิอรุปปสโสดตะสาสาวยะขาภูมะจัปปิลวัฏฐาอิทิมันโตชุติมันโตวันวนะมันโตยสัสสินโนมโทัม,น,มานาภิกกามุงภิกขุนังสม,มิติงวานังฉะชาหัสาเหมาวตายะขาณะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสิโน โมธะมนาอภิกรรมมงคลพิฆูนังสามิติงวันันสาตาคิลาติสหัสายะขานานาตตะวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนุโมธะมนาอภิกรรมมงคลพิฆูนังสามิติงวันันอิจเจเตโสราสหัสายะขานานาตตะวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนุโมธะมนาอภิกรรมมงคลพิฆูนังสามิติงวันันเวสามิตาปัญจสตายยขานานาตตะวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนุโมธะมนาอภิกรรมมงคลพิฆูนังสามิติงวันันกุมพิโรราเชคัยโกเวปุลัสัััังงงงปิโนนาาสสสตหยขะะ ยิ่งปัสติกุมพิโรราเชคัยกโสปัสสมิติวานังปุริมันจะที่สังราชาทั่ตละโถปัสสติคันถ้าผนังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตวานันตยสัสิโนมอธามนาอภิกรรมุพิกุลังสามิติวานังถ้าขีนันจะที่สังราชาวิรุณหัวตั่งปัสสติกุมพันธะดังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหาพลา อิติมันโตชิติมันโตนะมันโตยศสัสนมวัมนาริกกรมุภีกุณังสามิติงวานังปัจฉิมันจัตที่สังราชาวิรูปโคประสัสตินาคานางอธิปติมหาราชายศสิโสปุตตาปิตาสามาโวอินทนามามหาวราอิติมันโตชิติมันโตนะมันโตยศสัสนมวัมนาริกกรมุภีกุณังสามิติงวานังอุตตะนันจากที่สังราชากุเวโรต่อประสัสติยักษานังอธิปติมหาราชายศสิโสปุตตาปิตาสามาโวอินทนามามหาวราอิติมันโตชิติมันโตนะมันโตยศสัสนมวังฒน ลิมะที่สังทาตะระถูตักีเนนาวิรุหะโกปัชิเมนาวิรูปโคกูเวโอุตะลังที่สังจัตตารเตมหาราชาสมันตาจัตตุโรทิสาทันทันละมานาอัถังสุวะเนกภิละวัฒเวเตสังมายาวิรูทะสาอาโควันจันิกาสะทามายากูเกนดูเวเกนดูวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามาเสโทจักกินุปันดูน้มันดูจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตานิจิตตะเทโนจะกันทัพโหนาโรราจะกชนโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะรูสุริยวัชสาเอเตจนเยจะราชาโนคันทภาสหาราชุพิมธามานาภิกามงพิกุนังสัม,มิติวนังอาทาโูนาภาษานาคาเวสาลาสาหาตัจกากรมพระละสัตตาอากูปายาคาสาหายติพิยามูนาท่ตาตัลธาจะกอากูนาคายะสาสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคสัสสามิติวนังเยนาคาลาเชสหสสหารันติทิปาทิชาปะกิวิสุธาจักขูเวหายสาเตวะนามัจปาตาจิตตาสุปันนาอิ สิเตสานามังอาพานตฐานาครา,าชานามาสิสุปันนาโตเขมะมมกาศิพุโธสันหาหิวาจาหิอุปมหายันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธังชิตาวาเชลหัตเทนะสามูทังอสุราสิตา ภาตาโลวาสาวาเตเตอ,อที่มันโตยสะสเซโนกาละกัญชามหาพิจมาอาสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุจิตติจปะปหาราโทนโมจิสหัสตันจะพาลิป,ปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพาลิงเสนังราหูพัฒามุปาขมุสมโยธานิพาทันเตภิกุนัง,นางสามิติวะัาาง อาปูจเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมภิรวาลุนาวาลุนาเทวาโสโมจายสหะสหะเมตตากรุณากายิกาอากูเทวะยัสสินโนทเศเตทัหนกายาสเพนะนัตตะวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันัมันโตยัสสินโนมัทมนะอภิกรรมุงพิภูรังสัมมิติวานังเวณทูจะเทวาสหารีจะอาสมาจทุเวยามาจันทัดสูปนิสาเทวาจันทามากูปุระกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยามาคูปุระกิตานักขานิปูรักิตาวาอาทุโภมันทะวาาหกา ว่าสุนังวาส,สโวเสโศสกุปะคัปุลินถ,ถ้าทากูกาเสเตทถ้าทารกยาสเพนานันตะวันนิโนอิตทิมันโตชุติมันโตน,นตัมันโตยะสัสสินโมมมนมธัมนาภิกามุภิกุนังสมาติงวานังอาตาคูสหะภูเทวาชาลามากิสิขั้งลีว่าอริทากาจะโรชาจะอุม,มาปุพานิพาสินโนว่าลูนาสหะธรรมาจะอัจจุตาจะอเนเชกา สุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสนบบานวะเนสินโนท่าเสตท่าตากายาสเพนานา,นาตะวัน,นิโนอ,อิทิมันโตชุติมันโตวัน,ตววานาวันโตยัสัสิโอมอมน,นมอธามนาอภิกรรมุพิกุนังสัมมิติงวะนัง สมานามหาสมานามานุสสามานุสุตตมาคิตธาปะตุสิกาอากูอากูมโนปะตุสิกาอัทากูหาละโยเทวาลีเจะโลหิตวาสิโนปะราคามหาปะราคาอากูเทวาเสัสิโนท่าเสเตท่าสถากยาสพินานาตตะวานิโนอิตที่มันโตชุติมันโตนามันโตเสัสิโนมมทัมนาภิกรมโมพิกุลังสัมิติวานังสุกกาการุมหาอารุณาอากูเวคะนาสาสหโอทาตะกไยะหาปาโมกขาอากูเทวาวิจักขนาสัทธารมตาหารักชามิสกาจะยะสิโนทะานาย ย่งอาคาปะชุนโนโยที่สาอาิวัติท่าเสเตท่าธนากยาสเพนานัตตะวานิโนอิตที่มันโตชุติมันโตอนามันโตยสัสสโนโมทัมนาภิกระมุงภิกขุนังสัมมิตริงวะนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยะสัสสิโนสัมพิตกาลามาสิทธาโชตินามาจะอาสวะนิมาลติโนอากูอัถากูปะลานิมิตาท่าเสเตท่าธนากยาสเพนานัตตะวานิโนอิตที่มันโตชุติมันโตอนามันโตยสัสสโนโมทัมนาภิกระมุงภิกขุนังสัมมิตริงวะนัง สัตเทเทเทเว,วานิกายาสัพเพนานัตวนนนานิโนนามันเวเยนะขันชุงเย,ยจันเย,ยสาธิฐธาสหประวุฒาชาติมักขีลังโอคาติน,นามนาสวางังทะาเขโมคาตตะลังนาขังจันทังวอสิตาติตังสุภมมาปรมตโตจะกปุตตาอิทิมาโตสหสันนังกุม,มารโอติโสจาโสปะคาสัมมิติวันังสหัสพพมาโลกานังมหาภมาพิติตติอุปปันโนโชุติปันโตพิสมากายโยยะสัจโสท่าเศรษฐาอิสลาอากูปจเจกวาสวาติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิกัน เศรษฐเทเวสัพพมมเกมาลเสนาภิกามิปัสสะกัฑหาสัมมันที่ยังเอทะขณะทัพันทะถาลาเคนะปันธรรมตุโสัมภันตาปริวาเลถามโมมุนจิทาโกจินังอิติตถามหาเสนการหาเสนังอภิสายิ ปาณินาตะละมาหัจจะสารังกตะวานะเพรวันยะถาปาวุสโกเมโคตแต่นานโตสุวิจุโกตถาสโสปัจจุทาวติสังขโทอัสยามวเสตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักกุมาแตโตอมันตยิสถาสาวะเกศศาสานะเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชานาถพิโตรเตจะอาตปามะกะลุงสุตตะวาพุทธศาสนาวีตาราเกหิป,ปก,การมุงในสังลมัมปิอินเชยู สัพเพวิชิตาสังคมาพยาติตายสัสนโนโมทันติสหภูเติหิสาวกาเตชนเนสุตาติบทที่11บทสวดมังคละสุตังหนึเสวานาจากภารานังปันทิตานัจากเสวานาปูชาปูชะนียนานังเอตามันคละมุตบัง 2. องปฏิรูป,ประเทศสาวาโสจะปุญญาจะปุญาากะตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปะ นิทิจะเอตัมมังคลระมุตตะมังตามพาหุสัจจัญจะสิปัญจะวิยะโนจะสุสิคิโตสุภาสิตาจะจะยาวาจะเอตัมมังคลระมุตตะมังสี่มาตาปิตุอุปทานังปุตตะทานัสสังฆโหอนาโกนาจะกามันตาเอตัมมังคลระมุตตะมัง ห้าทานันจะธรรมะจริยาจะยาวแต่การนันจะสังขโหอนาวชานิกรรมานิเอตัมมังคะระมุตตมันหกอารติวิรติปปามาจะปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธทมเมสุเอตัมมังคะระมุตตมันเจ็ดคาลวโจนิวาโตจะสันทุตีจะกะตันยุตากาเลนะธรรมะสาวนังเอตัมมังคะระมุตตมันแปดคันตีจะโสวะจัตสตาสัมปนานันจักทัศนังกาเลนะธรรมะสาวกจฉาเอตัมมังคะระมุตตมัน เก้าตาโปจะธัมมะจะลิยันจะอริยสัจจานทัศนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคะระมุตตะมังสิบพุทธะโสโลกะธรรมเมหิจิตตังยัตสะนากัมปติอะโสกังวิราชันเกมังเอตัมมังคะระมุตตะมังสิบเอ็ดเอตาทิ่สานิกตะวานะสัพพธรรมะปะราชิตาสัพพัะโสติงฆาชันติตันเตสัง มังคะรมุตตมันติบทที่สิบสองบทส่วนรัตนปานิทยังกินจิวิตังอิทวาหูรางวาสังเคสุวายังรัตนังปานีตังณโนสัมมังอัติตถาคตเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปานีตังเอเตนะสัเจนะสุวัติโหตุขะยังวิลาคังอมาตังปานีตังยะทัชคาสักยะโมนีสมาหิโตณเตนะธรรมเมนะสมาธิกิจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัเจนะสุวัติโหตุ ยัพุทธาเศโธโปะลิวันนาอีสุจิงสามาทิมานันตะลิกัญยะมาหุสามาทินาเตนะสมโมนะวิชตติอิธรมปิธรรมเมรตนังปาณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติิหุตุเยบุคขะลาอัตตะสัตตังปะสัทธาจาตาริเอตานิยุขานิหนติเตทักขิเนยยาสุขะตัสาสาวกาเอเตสุตินานิมหาปะลานิอิธัมปสังเครรตนังปะณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติิหุตุ เยสุป,ปยุตตามะนะสาทัหนหะีนะนิกามิโนโ,นโคตะมะสาสะนำหิเตปฏิป,ต,ปตาอะมาตังวิไัยหะรัทามุธานิพุติงพุนชะมานาอิทัมปิสังเครัตะนังปะนีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิมุทุขีนางปุรนานังนาวังนาถิสัมภะวังวิลัตตจิตายติเกภะวัตสมิง เทขีณาพิชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีระยัตายัมปฏิโปอิทัมปีทั้งเครัตนังปะนีตังเอเตนัสเจนะสุวัติมตุบทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสานสวรรค์อัตาหาเวชิจังชิตังเสยโยยาจายังอิตลาปชาอัตตะทันตัสาโปสัสนิจังสัญญาตจาลิโนเนวะเทโวณกันทัปโณมาโลสหะพรมนาชิตังอัปปชิตังกะยิลาตถารูปัสชะนตุโน บทที่สี่บทสวดเกตบปุตตสุทธาสิตามิทังเตนะพระควัตอาชาณาตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตทะตุมเหมาอนุสเวนะมาปะระปะรัมปะรายะมาอิติกิรายมาปิตะกะสัมปัทาเนนะมาตะกะเหตุมานฆะฆะนยขะเหนะมาอาการะปะลิวิตเกนะมาทิทินิชานักขันติยามาพระลู ตายะมาสมาโนโนคารุูยะธาตุเมเหอัตนาวะชชะเนยยะธาอิเมธามะกุสละอิเมธามะสาวะชชะอิเมธามะวินยูกะระหิตาอิเมธามะสมาตาสมาธินาอะหิตายะทุกขายะสาวัตตันติอะธาตุเมเหปะชชะเหยยะธายะธาตุเมเหอัตนาวะชชะเนยยะธาอิเมธามะกุสละอิเมธามะอนนาวิชาอิเมธามะวินยุปัสสาธาอิเมธามะสมาตาสมาธินาหิตายะสุขายะสาวัตตันติอะธาตุเมเหอุปสัมปช่าวิหะเลยยะสามติบทที่สิบห้า <blunt animation> บทสวดอุปปิฏายาสูตร อุปนิยติชีวิตตามปรมายุชาลูปานิทศนาสันติตานาเอตังพระยามารณีเปิกขามโนปุญญานิกายิราชสุขาวานิอุปนิยติชีวิตตามปมายังชาลูปานิทศนาสันติตานาเอตังพระยามารณีเปิกขามโนโลกามิสังปะเฉเฮสันติเปโโยทากาเยนะสังยโมวาจายะอุทักเจตสสังตังตัสสเปตัสสุขายะโหติยังชีวามาโนปะกะโรติปุญญงธรรมโมหะเวรักติธรรมจาริงธรรมโม สุจินโนสุขะมาวาหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนาทุกขะติงขะชันติธรรมาจารีสัพเพสังคาลาอนิจจติยะธาปัญญายะปสติอาถานิปินติทุเกอสามะโควิสุทธิยาสัพเพสังคาราทุกขาติยะธาปัญญายะปสติอาถานิปินติทุเกอสามะโควิสุธิยาสัพเพธรรมะอนัตติยะธาปัญญายะปสติอาถานิปินติทุเกอสามะโควิสุทธิยาบทที่สิบหกบทสวดอปันนากะชาดกอปันนา กัตถานะเมเกทุติยังอาหุตักกิกาเอตัธัญญายะเมทาวีตังคันเหยยะอปัญนกังพระหุงเวสารังยันติปัปพาานิวะนานิจจะอารามะลุกขะเจตยานิมารุสสาพระยะตั ชิตาเนตังโขสาระนังเขมังเนตังสาระนามุตตะมังเนตังสาระนามาคัมมาสัพพะทุขะปะมุจจติโยจะพุทธันจะทำมันจะสังคันจะสาระนังคาโตจะตาลิอริยสัจญานิสำมัปปัญญายาปสติทุกขันทุกขะสมุปปาทางทุกขะสัอาดเดจะอัตติกังอาริยันจะอัตถังคีกังทุกขูปะสัมมะขามินังเอตังโขสาระนังเขมังเอตังสาระนามุตตะมังเอตังสาระนามาคัมมาสัพพะทุกขาปะมุจจติ บทที่17บทสวดพระเทกรรตะคาถา ตีตังนาณนวาคะเมยยะนับปฏิกังเคอนาคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะท่าตีตัมปะหีนั้นตังอักปัตันจะอนะาคตังสิ่งในล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นนั้นละไป็นั้สิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมมัตถะตัทวิปัสติอาังเฮรังอสังกุปังตังวิทามะนุภารุหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบันไม่งอนงอน,นไม่คอนแขึงเจริญนาน,นั้นนนนให้น,น เนึ่งๆให้ปลุกป,ปงเถิดอัจเชวะกิจจะมาตัดปังโกชัญญามะละนางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละแค่เล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาฮิโนสังฆะรันเตนะมาหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราผูมีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาพิงอหูลัตตมะตันทิตังตังเวพัตเถกะรัตโตติสัน โตอาจิกคาเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกีดคด้ารทางกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งจเจริญด้่ยประการชนนี้แลบที่8 8 บทสวดพินหะ,ะปัจเวคคณะปาฐะวงเล็แปชลาธรรมโมมหิชลาลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพลความแก่ไปไม่ได้พระยาทิธรรมโมมิชยาทิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่งพลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มะลานธรรมโมมิชฌรมนางมอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่งพลความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปเปยหิมะนาเปยหินานาภาโววินาภาหุ เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพักผ่านขอจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงก,กัมมัสะโกมหิกรรมะทายาโทกัมมโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรม มีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกรลิสามิกันมละนากรรละยานาันวาปาปะกังวาตัสทายาทถภวิสามิเราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาตรเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนันนำสืบไปเอวังอัมพีหิอภินทางปัจเจเวกิตตภามพังเราทําหลายควรทําพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่19บบทสวดเทวตาอุยโยชะนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปตตาเจนิทุกขาพยาปตตาเจนิพยาหมโสกปตตาจะโสกปตตาเจนิโสกาฮนตุสัพเพปิปานิโนเอตาว้าดาจะอัมเฮหิสัมะตังปุญญาสัมะตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพังปฏิจิติญาสหนัทานังท้าขันตุสัทธายะเสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิระตะฮนตุคาชันตุเทวดาคาตาสัพเพพุทธาพระปตตาปัจจิกานันจะยำพระลังอาระหันต like าอาระหันตานันจะเตชะชนาระคามธมีสัพคโสบทที่ยี่สิบบทสวดเทวตา เทวตาปฏิทนาคถาหั่นธรรมยังปฏิทนาคถาโยปนามาเซยาเทวตาสันติวิหารละวสีนิทุเปก์เลยโพธิกลเลยตะหิงตะหิงตาธรรมธานีนะพระมันตุปุชิตาตุทิ้งกะลนเตทาวิหาระมันทะเลเทราจามัชานาวกาจุพิคาโวซาลามิกาธานาปฏิอุปัสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุกิตาพระมันตุเตชชลาภูชายเปิจะอันทัศน์ปวาสังเสธชะตาอัตถโบประมันติตา ปปปาติกานินญานิการธรรมาวรังปจิจเตสัพเพติปิทุกขสสะกะลนตุสังขยังทาจุจิลังสตงัง,งธรรมโมธรรมธราเจ,จปุคะนาสังโฆโหตุสัมมาโควะถายาจ่หิตาเรยะจะอัมเหระฆาตุสัธตธรรมโมถัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปูเนียบะรรมเมอริยาปะเวทิเตบทที่21บทสวดสัพะปฏิธนากถาบุญเลตเต พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สี่าันธรรมยังปฏิธนาคธาโยพนามเสปุญยสิธานิกาตัสายานัญญานิกาตานิเมเตสัญญาภากีโนโหนตุสัตตานันตปรมานกาเยปิยาคุณะวันตาจะไม่ห้งมาตาปิตาทโยทิทามาจาาับยะติทาวาอันเยมัชตะเวริโนสัตตาติดทันติโลกัสมิงเตภุมมาจะตุโยนิกาปัจเจกัจจะตุโวกราสังสารันตพระวพเวยาทังเยปฏิานเมอนุโมทันตุธนะ อนุมโมทันตุเตสยังเยจิยมังนับประชานันติเทวาเตสังนิเวทะุู มายาทินานาณะปุญญานงางอะนุมโมทนาเหตุนาะสัพเพสัตาสัทาโหตุอะเวลาสุขชีวินโนเคมาปะทันจับปะปนตุเตสาสาสิทธตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีเส้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำใบทนบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ที่เป็น แลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกัรตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิธรรมเกิดในกาเนิดสี่มีขันห้าแรขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพาเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุมโมท,ทานานทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพาเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงให้แก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุนโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพาเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถิ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภา,ภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์ในการบูชาพระราชานตรยด้วยการสัตย์ยายบนบทสวดมนต์ประสูติพระบุรีและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีของจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พลจากลุภัยภาทางปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญท้งทงางโลกใะทางธรรมขอถวยเทพเทเวลาทั้งหลายบทอนุโมทนาในการสวดสัิยายมนมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและบทอนุนาให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพะริพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดวนิเวศวิหารตลอดจนวัดบงงคลทั้งหลายที่สามถึงสร้างขึ ขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระบาริสและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จจากสิริทุกประการเธอ